แก้ว ไปเลย กะเพราไข่เยี่ยวม้า น่ากินมาก น่ากินมากเลย อร่อย อย่าสลัด บอกอย่าสลัด กินดีๆ เชฟมือโปร น่ากินจังเลย รสชาติกำลังดีเลย แห้งๆ ขอเข้ามา